สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพามารับชมบอนสีที่มีชื่อว่าเอกราชนะคะ ซึ่ง สุดว้าวมากเลยนะคะสำหรับบอนสีเอกราชต้นนี้นะคะ เพราะน้องมี ไซส์ที่ บิ๊กมากเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็เลยพา มารับชมอีกนะคะ เห็นไหมคะสำหรับบอนสีเอกราชนะคะ ใหญ่แค่ไหนนั้นเดี๋ยวป้าแต้จะ เปรียบเทียบกับฝ่ามือป้าแต้นะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่เกือบสามเท่าฝ่ามือป้าแต้เลยค่ะสำหรับบอนสีเอกราชนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะลวดลายของเขานะคะ ก็จะมี สะดือที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกที่เป็นสีเขียวนะคะ เส้นพราก็เป็นสีเขียวนะคะ นะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆ ปลายใบแหลมนะคะ รอยหยักระหว่างหูก็หยักฉีกจนถึงสะดือนะคะ นะคะ แล้วแล้วเริ่มมีการกัดสีเป็นสีเม็ดสีชมพูแล้วนะคะ เพราะน้องมี หัวที่แก่นะคะ แก่เต็มวัยนะคะ แล้วก็มีใบที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ลำต้นก็ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ กำลังอ่าแตกหลอดมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ใบก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ ใบก่อนหน้านี้ ยังกัดสีไม่เต็มที่นะคะ พื้นใบก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ แต่พอเป็นใบใหม่มานะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ สุดทึ่งแล้วก็สุดว้าวมากเลยนะคะสำหรับบอนสีเอกราชต้นนี้นะคะ ถ้าน้องมีใบที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ หัวน้องก็จะใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ลำต้นก็ใหญ่เห็นไหมทุกอย่างนะคะ ก็คือน้องมีอายุหัวที่แก่จัดมากเลยนะคะ สวยงามนะคะสำหรับบอนสีเอกราชนะคะ ซึ่ง ต้นนี้นะคะ เป็นบอนสีเอกราชของไทยนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นของไทยแท้นะคะ มีใบที่ใหญ่ เบอร์เฮิมเลยนะคะ นะคะ สุดทึ่งนะคะ แล้วก็สุดแบบ โอ้สุดว้าวมากๆเลยนะคะ ป้าแต้ยังไม่เห็นบอนสีที่มีใบลักษณะใหญ่ขนาดนี้นะคะสำหรับบอนสีเอกราชนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ ส่วนมากก็จะเห็นใบที่ถ้าใหญ่จริงๆก็ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้มันใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แข็งแรงสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็ลักษณะเป็นบอน ใบยาวนะคะ เพราะว่ารอยหยักระหว่างหูเขาจะหยักถึงสะดือนะคะ ก็เลยจัดได้ว่าเป็นบอนใบยาวนะคะ สำหรับ บอนสีเอกราชนะคะ คลิปนี้นะคะก็หวังว่านะคะคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ความรู้นะคะ และก็ ผ่อนคลายให้กับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะได้มาสุดถึงสุดว้าวกับป้าแต้นะคะเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก่อนจากลากันไปค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ